อะไรไม่ไม่สบายใจไม่อยากพูดไหม
ไม่มีเลย ผมว่าก็ผมว่าก็มันก็ประมาณนี้แหละ
เออ
ประมาณนี้แหละ
เออ
โอเคนะครับ
เฮ้ย
ไม่ใครอ่ะ
ไม่ใครไม่รู้
ครับพี่ หันนิดนึงนะ
อะไรนะ
หันข้างนิดนึง
แม่หันตรงเลยลูก
เอาตรงเลยเหรอ
หันตรงเลย เออ เอายา อ่ะเรื่องราวน่ารักก่อนเลยละกันเปิดตัวแฟนอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับ
เออยังไงคะ
ครับ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาหวานสุดๆไปเล ย
In love ครับ in love แล้วผมก็ผมก็รู้สึกว่าในวัยยี่สิบสองแล้วมันก็อยู่ใต้สายตาผู้ใหญ่ท้งสองฝั่งเลยผมก็รู้สึกว่าอยากอยากอยากให้มันน่ารักน่ารักอย่างนี้ไปก่อนแล้วก็ดีใจที่ทุกคนมองเป็นเรื่องปกติครับผมใช่
เอัอ อืม เออ มันมีคนที่เชียร์เราค่อนข้างจะเยอะเลยว่าแบบอุ้ยน่ารักความรักครั้งนี้ดีจังน่ารักจังอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างแบบพอพอมีคนเชียร์คู่เรา
ฮะ ใช่ใช่ใช่ อ่าฮะผมก็รู้สึกว่าได้ฮะ
มองกลาง
อ๋อมองกลาง <coughs> ก็รู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่าดีใจที่ที่ที่ทุกคนยอมรับในการการการเขาเรียกว่าอะไรเติบโตของเรา
อืม
มามามาทุกๆเลเวลเลยเห็นตั้งแต่ทำงาน อ่าทำงานเดี่ยวจนมาเป็นงานคู่จนตอนนี้มามามีแฟนมามีความรักผมก็รู้สึกว่าดีใจที่ทุกคนก็ยังอ้าแขนต้อนรับแล้วงานงานทุกอย่างก็ก็ก็ happy เหมือนเดิมนี่ก็เรียนจบกลับมาเริ่ม เริ่มทัวร์คอนเสิร์ตแล้วครับ
อ่า
ใช่เหมือน
แล้ว
กับคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
คุณแม่ว่าไงคุณก็น่าก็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 คอยทานข้าวกันอยู่บ่อยๆน่ารักกันมากทุกอย่างอยู่ใต้สายตาผู้ใหญ่ดีๆ
อืม เออพอพอพอได้เจอกันตลอดคุณแม่ก็เอ็นดูเอ็นดูมากๆเลยเนาะอย่างนั้น
เอ็นดูครับเอ็นดูใช่ใช่ใช่เพราะเหมือนเพราะเหมือนพอลูกชายคนโตเขาเหมือน เริ่มเริ่มเริ่มเข้าที่เริ่มมีงานเริ่ม <laughs> อ่าอ่าใช่เราเราเราเนี่ยแหละแล้วก็ยิ้มเห็นเห็นเห็นเรายิ้มมีความสุขได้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 พูดได้เป็นตัวเองเขาเขาเขาก็
คือเรา คือเราเนาะเออลูกชายคนโต เออ
happy อยู่แล้วนะผม
อืมอืม
ผมว่าใช่
อืมจริงคุณแม่เขามีความคาดหวังยังไงบ้างไหมกับกับความรักครั้งนี้ของเราเขามีได้บอกอะไรบ้างไหมว่า อ่ะตรงนี้อยากไม่อยากให้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้หรือให้เราตัดสินใจด้วยตัวเองไปเลย
เอ่อก็ยังคงเป็นประโยคเดียวกันกับผู้ใหญ่อื่นๆก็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 เหมือนว่าเราก็ใจเย็นๆแล้วก็แล้วก็อยู่ให้ให้มีความสุขดูกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ไม่มีอะไรเลยพี่น่า
อืม อืม
คบกันมานานเท่าไหร่แล้วอะ
รักดี สักสัก จริงๆรู้จักกันมาสักสองสามปีแล้วครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ก็คือตั้งแต่ที่นู่น
ตั้งแต่ที่นู่นอยู่คนละประเทศฮะอยู่คนละประเทศใช่
เป็นความเออ
ยากนิดนึงมันก็เราต่างประเทศ
เออ
ไม่เป็นไรแค่นี้เขินเขิน
เอออ่ะแล้วแล้วแล้วอย่างตอนเนี้ยได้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 กลับมาอยู่ประเทศเดียวกันยัง
อะไรนะครับ ตอนนี้กลับมาครับพักพัก
เออตอนนี้ก็คืออยู่ไทยด้วยกันแล้ว
พักซัมเมอร์อยู่ไทยใช่ผมก็ทำงานเขาก็เรียนอะไรของเขาไปใช่
อืม
แต่เขาก็ต้องบินกลับไปเรียนที่นู่นถูกไหม
ฝึกงงฝึกงาน อะไรนะครับ
เขาก็ต้องบินบินกลับไปเรียน
อ่ะใช่ใช่ครับใช่ครับเรียนเรียนกันอยู่เรื่อยๆใช่
เออ
ปกติเราเป็นคนติดแฟนไหมคะ
ผมเหรอ <coughs> ก็ก็อ่ะพอดีพอดีอ่ะพี่พอดี
อ
เพราะว่าเห็นไปไหนแฟนก็จะไปแบบไปงานด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ พยายามไม่เห็นว่าว่าว่าทำงานนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ วันวันนี้เขามาไหมเขามาให้กำลังใจเราไหม
ไม่มาครับไม่มาไม่มาไม่มาให้พักอยู่บ้าน
ไม่มาเพราะรู้ว่ามีพี่นักข่าวมา
ล้อเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้วันหลังแล้วกัน
เออ
ไว้วันหลัง
จริงๆเรากลัวเรื่องระยะทางไหมเพราะว่าหลายๆคนเนอะก็จะแบบเวลาคบกันวัยรุ่นอะไรเงี้ยแล้วไกลอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็มีกลัวถ้าพูดพูดตรงๆเอาแบบธรรมชาติเลยนะพี่กลัวแต่ผมรู้สึกว่า <coughs> ถ้าถ้าถ้าข้อเล็กๆยิบย่อยเราคุยกันได้ทุกอย่างมันก็โอเค
อืมอืม
ต้องต้องใจเย็นๆกันไป
อืม
แต่โอ้ยแหมยี่สิบสองเอง
จริงๆปกติมันมีปัญหาบ้างไหมอะเวลาแบบเราอยู่กันคนละประเทศอะตอน
อยู่กันให้ เรื่องเวลาพี่มันก็ไม่ได้คุยกันก็เราอยากจะรู้ว่าทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็คุยกันยากนิดนึงใช่แต่ทุกอย่างโอเคครับทุกอย่างโอเคเหมือนพอรู้
อืม อืม
routine กันละประเทศนี้ทำงานอย่างนี้ตรงนี้เรียนอย่างนี้มันก็โอเคผมก็มีไปหาบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่ามีข้อตกลงไหมคะต้องคุยกันทุกวันหรือยังไง
ใช่ ไม่มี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 ใช่
อืม เหมือนคบกันค่อนข้างจะโตเหมือนกันเนอะแบบไม่ไม่ต้องติดกันขนาดนั้น
ใช่ใช่ รอบนี้คือเอาแบบเอาให้มันส่งเสริมกันทั้งคู่ดีกว่าแล้วผมผม
อืม ซึ่งเขาก็เข้าใจการทำงานของเราในวงการว่าแบบ
ผมรู้สึกว่า เข้าใจมากๆเข้าใจมากๆใช่เขาก็เรียนเป็นฝั่งคิดเลขไปเลยก็จะไม่มี
อืม
วงการบันเทิงใดๆผมก็รู้สึกว่าเออมันมันมัน balance กันดีมากๆเลย
อืมอืม
ครับ
เขามีความขี้หึงนะเวลาเราเล่น
<laughs> ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยคุยผมก็เนี่ยพามาเจอพี่ๆเบื้องหลังทุกคนแล้วก็เบื้องหน้าได้ได้
อืม
ได้เจอทุกคนตลอด happy
อืม อืม
เขาก็เข้ากับทุกเขาก็เข้ากับทุกคนดี
ครั้งนี้ก็ happy
ใช่ใช่น่ารักน่ารักครับ
อืม
น่ารัก
เออก็ happy ดีครั้งนี้
happy มากเลยครับผม
เออ อ่ะ jaonaay ขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งกับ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 เรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยณณตอนนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องความคุณแม่เองเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณแม่ก็ผอมอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้แบบใช่ไหมแม่ปิ่นบอกว่ากำลังจะแบบกลับมาแล้ว
happy มาก ได้เลย อือฮึครับ คุณแม่ฮะ ครับครับ <laughs> อ่ะคือผมอ่ะ คือผมอ่ะ เอาจริงๆถ้าลงประเด็นเรื่องนั้นเลยนะผมผมไม่ได้อ่านอะไรเลยผมว่า
อืม
เรื่องนี้คือบล็อกเลยเพราะรู้สึกว่า มันไม่ใช่คอนเทนต์ที่ผมจะมีอะไรพูดต่อหรือมีอะไรเสริมแล้วค่อนข้างจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่ผมไม่เข้าใจเขาอยู่กันมานานมากๆแล้วแล้วก็
อืม ค่ะ
<coughs> ส่วนตัวผมตอนนี้กับน้องๆก็คือจะเป็นก็คือทำหน้าที่ลูกที่ดีทุกอย่างเหมือนเดิมพ่อแม่
อืม
handle ได้เหมือนเดิมแล้วก็
อืม
อ่าเป็นการจัดการที่ดีมากแล้วผมรู้สึกว่าด้วยจังหวะเวลาอะไรทุกอย่างทุกอย่างลงตัวมาก
อืมอืม
ตอนนี้แล้วก็แล้วก็ทุกอย่างเดินหน้าไปได้ต่อที่สำคัญคือทุกคนต้องเดินไปข้างหน้าผมคิดว่ามันดีมากๆแล้วตอนนี้
อืม งั้นตอนนี้ก็คือคุณแม่ก็อยู่กับพวกเราเป็นหลัก
ใช่ครับพี่ที่อยู่ด้วยกันแม่แม่ผมเห็นตัดผมสั้นแล้วนี่ผมไม่ได้เจอแม่สักพักนึงแล้วเนี่ยทำงานในเมืองตลอด
อืม เพราะว่าเจอแต่แฟนหรือไงคะ
ไม่ใช่ใช่อ่ะไม่ใช่ตายแม่แม่ว่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ทำงานทำงานทำงานนะครับใช่
ไม่ใช่อะ เออเออ
ใช่ใช่นี่คิดถึง
แต่คุณแม่คุณแม่ก็คือ happy ดีขึ้นเนาะอืมอืม
คุณแม่ happy
อืม จริงๆมีเรื่องมีเรื่องอะไรให้ขับข้องใจในครอบครัวไหมคะตอนนี้หรือว่าก็สบายสบาย
ไม่มีเลยครับไม่มีสบายสบายแล้วก็ผมตอนนี้หาหาจังหวะตัวเองปล่อยเพลง หายไปนานมากแล้วก็มาเล่นละครแป๊บหนึ่งแล้วก็ อืมทุกอย่างลงล็อกดีมากผมว่ามันมันถ้าถ้าถ้าจะลงถึงด้วยว่าครอบครัวตอนนี้เป็นยังไงผมรู้สึกว่ามันด้วยอายุผมอะยี่สิบสองนึกออกไหมวัยรุ่นต้นๆคุณพ่อคุณแม่เริ่มเข้า
อืมอืม อืม
กำลัง เข้าอายุนั้นเพราะฉะนั้นความคิดก็เปลี่ยนไปทุกๆคน
อืม
อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแล้วก็ทุกๆ moment ของที่บ้านผมค่อนข้าง คนมันมันก็มีกลุ่มหนึ่งค่อนข้างจับจ้องอยู่
อืม
มันมันก็ต้องละเอียดนิดนึงว่าข่าวที่ออกมาเป็นเป็นแบบไหนทางฝั่งไหนอะไรยังไงแต่ว่าข้างในจริงๆทุกคนคุยกันตลอดแล้วมันก็เป็นเหมือนเดิมมันเป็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 นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม อืม เราก็เคารพการตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่เนอะเขาจะ
ใช่แล้วก็เข้าใจทุกๆอย่างทุกคนเข้าใจกันครับผม
อืม อืม
เพราะเพราะเราอยู่ในจุดแบบนี้ค่ะเราเป็นพี่ชายคนโตเรารู้สึกว่าเราต้องเป็นเสาหลักหรือว่าเราต้องเป็นผู้นำตรงนี้ไหมคะ
ไม่มีฮะคือคือคือทุกอย่างเหมือนเดิมก็เป็นบ้านผู้ชายสามคนที่ที่คุณพ่อคุณแม่ก็เลี้ยงให้เป็นเด็กทำงานแล้วก็ใช้เงินที่ทำมาเห็นคุณค่าของเงินแล้วก็โฟกโฟกโฟกัสอยู่ตรงนั้นพอ
อืม
ไปไปสร้าง เข้าใจฮะเข้าใจแล้วก็หันไปสร้าง สุขภาพจิตหรือสุขภาพร่างกายให้มันดีขึ้นไปมีชีวิตที่ดีผมว่าแค่นั้นจบแล้วไม่ต้องอะไรเลย
อืม
เราได้คุยกับคุณพ่อบ้างไหมคะว่าติดต่ออะไร
คุยคุยกันทุกวันครับคุยกันทั้งพ่อทั้งแม่เหมือนพ่อแม่ลูกอยู่เหมือนเดิมครับคุยทุกวันอยู่ไหนทำอะไร
ได้ยินกัน
วันนี้ใครทำอะไรคุยกันตลอดมันเหมือนเดิมแค่แค่ไอ้เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องมุมเป็นแฟนของเขาซึ่งซึ่ง
อืม อืม
แต่ในฐานะเราก็ยังเหมือนเดิม
เด็กๆก็ก็ก็พูดพูดอะไรไม่ได้ใช่ใช่ทุกอย่างเหมือนเดิมผมว่าเขา handle กันได้ดีมากๆแหละครับ
อืม
ช่วงแรกๆที่มีข่าวเรารับมือกับข่าวยังไงบ้างอะคะเพราะว่ามันค่อนข้างหลายกระแสมาก
ไม่อ่านเลยครับไม่ไม่อ่านอะไรเลยไม่อ่านอะไรเลยเพราะว่าอย่างที่พูดเมื่อกี้คือมันไม่ใช่คอนเทนต์ที่ต้องระวังหรืออะไร
อืม
มันเป็นมันมันเป็นเอฟเฟกต์จากการตัดสินใจของพวกเขาสองคนซึ่งผมรู้สึกว่า <coughs> ก็ไม่ได้มีอะไรไม่ดี
อืม
ฮะ
อืม
ณ moment นั้นได้แบบ กลับมารวมตัวแล้วได้พูดคุยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาไหมคะว่าสถานการณ์ที่บ้าน
คุยกันก่อนและณเหตุการณ์และหลังและคุยคุยกันอยู่ตลอดทุกๆคนครับใช่ก็ก็จะเข้าใจกันกันไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิม
อืม ก็ให้ ก็ให้เป็นเรื่องของครอบครัวเรา
ใช่จริงๆมันเหมือนเดิมนะทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรเลย
<laughs> เออ
ครับใช่
เออเออ
อืมโอเคไหม
อ่าโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ